หลวงพ่อที่ขาดจากความเป็นสงฆ์มองจ้องวิริยะชายผู้ถาม ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงเศร้าๆว่า ตนมีนามว่าทิ้ง พวกคณะเดินทางมองหน้ากัน ก่อนลุงคมพูดขึ้น อย่าบอกนะว่า ทิ้งหมายถึงชายคนที่สี่ที่หายสาบสูญไปกว่า100 ปี ทิ้งพยักหน้าและบอกว่าตนนั้นไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่ออกเดินทาง ค้นหาวิธีช่วยเหลือท่านเลิศ แต่หาได้มีวิธีใดจะช่วยท่านเลิศได้ นอกเสียจากใช้เพชรนคราช ที่ซึ่งมันได้แตกกระจายกลายเป็นสามส่วน หายไปในสามภพแล้ว สอนแย้งทันทีเป็นไปไม่ได้ที่คนจะมีอายุเป็น100 ปี แล้วอีกอย่างอายุอาณาของท่านก็ดูไม่แก่ชรานัก วิริยะสวนขึ้น แล้วคิดว่าที่ผ่านๆมา มันมีเรื่องเป็นไปได้กี่เรื่องกัน เขาผู้ได้อาบแสงเพชรนคราชจะได้รับชีวิตอันเป็นนิรันดร์เหมือนกับตน ทิ้งสวนทันที บอกสิ่งที่ได้รับ มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นนิรันดร์แต่หากฤทธิเดชของเพชรนคราชมันเพียงจะคงอยู่ในกายเท่านั้น ตนได้สละไปแล้วณบัดนี้เพื่อช่วยดึงวิญญาณของภพ กักเก็บเอาไว้ในร่าง แต่มันยังไม่พอนอกเสียจากให้วิริยะช่วย ทุกคนหันมองหน้าวิริยะชายร่างผอมที่ถามกับทิ้ง เหตุใดจึงรู้ว่าตน มีฤทธิเดชของเพชรนคราชอยู่ในตัว ทิ้งก็ตอบอีกทันที แกสัมผัสได้ถึงอาคมที่มีความคล้ายคลึงแต่กล้าแข็งกว่า แสดงว่าต้องขอพรได้สำเร็จ แต่พรที่ได้รับ มันดูประหลาดยิ่ง มันเหมือนกับคำสาปเสียมากกว่าเช่นนั้นพรที่ขอได้3ข้อได้ถูกใช้ไปจนลุล่วง และมีพรที่ไม่น่าเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งคือพรข้อที่4คำสาป วิริยะตอบกลับทันที เหมือนทิ้งจะรู้ดีเรื่องเพชรนคราชไปเอาข้อมูลมันมาจากไหนในเมื่อตอนตนเดินทางไล่ล่าคว้ามันมาไม่ได้มีข้อมูลใดพูดถึงพรข้อที่4ทิ้งถอนหายใจก่อนตอบ มันมีคำสลักบรรพกาลได้กล่าวบอก ศิลาจากบรรพบุรุษชนเผ่าโบราณบนสวรรค์ ไม่แปลกที่วิริยะจะไม่รู้ เพราะชนเผ่าโบราณพวกนั้น ได้ดับสูญสิ้น หลังมีสงครามกับพวกชาวสวรรค์ เหล่าสมมุติเทพกวาดล้างผู้คิดคดต่อต้านไม่มีเหลือ วิริยะนึกอึดใจหนึ่งเขาจำได้ถึงเรื่องราวนี้คือเหตุการณ์ตอนพิธีเติบใหญ่ชนเผ่าชาวนภาและได้พบเหล่าวิญญาณบรรพชนเผ่าโบราณ ก่อนชายร่างผอมจะหัวเราะ ทำให้ทิ้งงุนงงถามกับวิริยะมีอะไรน่าขัน ชายร่างผอมเล่าเหตุการณ์ฉากสุดท้าย ที่พวกของตนนั้นล้มเหล่าองค์เทพให้ฟัง รวมไปถึงชาวนภา ทิ้งได้ยินก็น้ำตาค่อยๆไหล หลังรู้ว่าชาวนภายังมีชีวิตกันอยู่อีกทั้งเหล่าองค์เทพได้โดนล้มล้างสิ้นแล้ว ในจังหวะที่กำลังเล่าถึงความหลัง ระหว่างชายสองคน พวกคณะเดินทาง ได้แต่นั่งฟังกันตาปริบๆถึงการผจญภัยที่เหนือจินตนาการมิอาจเข้าใจได้ ทันใดนั้น วริยะก็สำรอกโลหิตออกมาอีกกองเขาดูอ่อนแรงเต็มทน ทิ้งจึงบอกกับวริยะ ใกล้ถึงเวลาของวริยะแล้ว พรที่เพชรนคราชมอบให้ ล้วนแต่เป็นคำลวง ว่าแต่ ทำไมวริยะจึงอ่อนแรงลงมาก ชายร่างผอมตอบทันที มันมีเหตุผลเหตุการณ์ซับซ้อน ต้องใช้อาคมปะทะกับผีปอบที่ร้ายกาจมากๆ ทิ้งมองจ้องเข้าไปในดวงตาวริยะก่อนบอก เรื่องแค่นั้น มันไม่ทำให้อาคมเสื่อมได้ถึงเพียงนี้ เว้นแต่เสียใช้รักษาชีวิตคนเอาวิญญาณกลับมา วริยะเสยยิ้ม ในหัวคิดถึงเหตุการณ์ฉากสุดท้าย หลังเหล่าพรรคพวกขอพรจากเพชรนคราชคำสาปพรข้อที่4ที่วริยะได้รับ ทำให้เขาได้รู้ว่าการขอพรจากเพชรนคราช มันไม่ใช่ว่าไม่เสียอะไรเลยอายุขัยของแต่ละคนจะสั้นลงจากการขอพร ภาพการตายของทุกคนที่ร่วมเดินทางมากับตน มันทำให้วริยะเกิดภาพช่วงเวลาดีๆแล่นเข้ามาในหัวพอดี ความดีที่ฝังลึกภายในก้นบึ้งของจิตใจ ให้จิตของเขาตั้งมั่นขอพรที่แท้จริงคือให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตที่เหลือ โดยวริยะต้องรับบาดแผลที่ผุพองเป็นหนองและมีชีวิตอยู่เป็นชั่วนิรันดร์รับความทรมานแทนทุกคนตราบชั่วฟ้าดินสลาย ทำให้วริยะ ลนหาความตายให้กับตนมาตลอด จึงเป็นการดิ้นรนออกเดินทางในครั้งนี้แต่ทว่าภายในใจของวริยะ กลับไม่ได้ถูกเปิดเผย ชายร่างผอมตอบทิ้งเพียงว่า ก็แค่ทำเพื่อบางอย่างที่มันดูจะคุ้มค่าลงไป ทุกคนมองหน้ากันอีกครั้งพร้อมกับทิ้งถามวริยะ อยากจะช่วยชายหนุ่มคนนี้หรือไม่ วริยะถามทันทีต้องทำเช่นไร ทิ้งบอกนั่นคงเป็นอาวุธที่ตีขึ้นบนสวรรค์ประจวบเหมาะในครั้งนี้พอดีวริยะต้องใช้กริชเงินเสียบเข้ากลางอกของตน ชายร่างผอมสวนทันที ต่อให้เป็นกริชเงินที่ตีขึ้นจากบนสวรรค์ มันก็ไม่สามารถลบล้างคำสาปนี้ได้ ตนนั้นเคยลองมาหมดแล้ว ชายเกือบชราอย่างทิ้งบอกวริยะไม่ได้แทงให้ถูกจุด และตอนนั้นฤทธิเดชของเพชรนคราชมันยังคงเข้มขลัง แต่ตอนนี้มันอ่อนแอลงไปมากทำให้มันเผยจุดขึ้นมาบนล่างแล้ว เปรียบดังวิชากำบังกายา เศษเสี้ยวเพชรนคราชมันซ่อนกายในร่างของวริยะมาโดยตลอด ชายร่างผอมมองร่างของตน ปรากฏว่าในตอนนี้ มีบางอย่างส่องแสงสีแดงเล็กๆออกมาจากร่างจริงๆ ทำให้วริยะหัวเราะดังลั่นพูดขึ้น แท้จริงตนเป็นแค่เครื่องมือให้เพชรนคราชมาตลอด จบสิ้นกันเสียทีเขาไม่รอช้าจับด้ามมีดหมอด้วยมือทั้งสองข้างหันปลายแหลมเข้าหาตัวโดยจ่อไปที่เกิดแสงสีแดง พวกคณะเดินทางค่อยๆหลั่งน้ำตาเช่นเดียวกับทิ้งที่ถามย้ำกับวริยะ ว่าจะยอมสละชีวิตเพื่อชายหนุ่มคนนี้จริงๆหรือ วริยะเสยยิ้มก่อนสวนกลับว่า ข้าไม่ได้ทำเพื่อมัน แต่ข้าได้เอาชนะไอ้เพชรนรกนี้ได้เสียที แม้ชีวิตข้าต้องตกนรกหมกไหมก็ตาม ทิ้งตอบกลับ ไม่ว่าวริยะนั้นจะทำบาปมาเพียงไร แต่การเสียสละชีวิตเพื่อผู้อื่นมันก็เป็นบุญครั้งใหญ่ แม้บาปจะไม่หายแต่ก็ทุเลาลงได้ วริยะหัวเราะด้วยความสะใจ ก่อนบอกกับทุกคนที่กำลังเศร้าโศกรอบกายว่า ห้ามทำบุญ ห้ามสวดให้ข้า เพราะข้านั้นไม่อยากขึ้นสวรรค์ เบื่อขี้หน้าจะต้องไปเจอกับ ไอ้คนที่ข้าเกลียด ทุกคนงุนงงในคำสั่งเสีย โดยไม่รู้ว่า คนที่วริยะหมายถึงคือสุชาติ สิ้นคำวริยะก็เสียบปักกริชเงินเข้าในร่างทันที มันทำให้กริชเงินทิ่มโดนเข้ากับเศษเสี้ยวของเพชรนคราชที่หลงเหลือพอดี เป็นให้อวิชชาอาคมทุกอย่างอันกักเก็บไว้ในเพชรนคราชพุ่งพรวดออกมาแผ่ขยายเป็นแสงสีแดงวาบใหญ่ไปทั่วแผ่นดิน เป็นช่วงเวลาเดียวกันในยุคปัจจุบันที่หมอวัยกลางคนที่กำลังรักษาโรคร้ายที่ยังไม่มียารักษาให้กับประเทศโลกที่สามเห็นแสงสีแดงแวบหนึ่ง รอดเข้ามาภายในหน้าต่าง จังหวะนี้เองมีหมออีกคนก็เดินเข้ามาภายใน เรียกว่าหมอคิม ขัดจังหวะเสียก่อน ทำให้หมอวัยกลางคนหันไปตอบกลับหมอที่เรียกว่าคนไข้นั้นปลอดภัยแล้ว ทำให้หมอที่เพิ่งเข้ามารีบวิ่งไปเรียกนักวิชาการคนอื่นๆเช่นเดียวกับชายร่างใหญ่ผิวดำที่กำลังยืนดูผลผลิต จากต้นพืชผลอันตั้งใจปลูก เขาเห็นแสงสีแดงเช่นกัน ไมเคิลเมอร์มองท้องฟ้าอยู่พักหนึ่งคิดในใจว่า ทำไมวันนี้รู้สึกเศร้าอย่างบอกไม่ถูก เหมือนกับชายชราที่มีนามว่าพราลีซอ อันนั่งขัดสมาธิอยู่ในป่าลึกใต้ต้นโพ ซึ่งตอนนี้พราลีซอก็ได้เป็นนักบวชแล้ว พราลีซอหรือหลวงตาลีซอ ค่อยๆหลั่งน้ำตาแม้ว่ากำลังนั่งสมาธิอยู่ เช่นเดียวกับพรานแดงที่ตอนนี้พากันฟื้นฟูหมู่บ้านร่วมกับคนอื่นๆ ชบาเอาน้ำเอาท่ามาให้ เห็นพรานแดงยืนมองท้องฟ้า จึงถามกับพรานวัยชรา ท้องฟ้ามีอะไรหรือ พรานแดงหันมายิ้มตอบกลับชบาเมียรัก แค่รู้สึกใจวิววิวยังบอกไม่ถูก เหมือนกับว่าใครบางคนที่สำคัญ ได้จากไป ชบาตาโต พูดถึงพวกพบ พรานแดงตอบกลับ นั่นสินะ พวกคนหนุ่มเหล่านั้นจะทำสำเร็จหรือไม่นะ ไอ้พบ ไอ้พบ เสียงโวกเวกโวยวายทำให้ชายหนุ่มค่อยๆลืมตาตื่น ก่อนหันมองไปรอบกาย เห็นตนกำลังนั่งอยู่หลังโต๊ะทำงาน และมีเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างๆกำลังยิ้มร่า พบรีบถามที่นี่ที่ไหน เพื่อนจึงรีบบอก บริษัทสยามเทรดดิ้งยังไงล่ะวะ เป็นอะไร หลับกลางวันเพลิน จนหลงลืมเลยล่ะวะ ว่าตัวเองนั้นกำลังทำงานอยู่ คุณชัยมาเห็นมึงก็โดนดีแน่ พบสวนกลับจะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อตนยังอยู่ ทำให้เพื่อนชี้ไปบนกำแพง ภายในห้องกระจกอันโออา ซึ่งภายในนั้นมีรูปภาพทั้งวิริยะอันเป็นรูปถ่าย และอีก3รูปเป็นรูปวาด ที่ติดไว้เหนือรูปวิริยะ พบถามกับเพื่อนว่าวิริยะแล้วรูปทั้ง3ข้างบนนั้นเป็นใคร เพื่อนร่วมงานคิ้วขมวดก่อนบอก การหลับมันทำให้ความทรงจำเสื่อมเลยเหรอวะ ทั้งที่เว็บไซต์ของเราก็เขียนบอกประวัติเล่าจนละเอียด ทำให้พบรีบเข้าเว็บไซต์กับคอมที่อยู่ตรงหน้าทันที เป็นจังหวะเดียวกันที่เพื่อนร่วมงานนั้นเดินจากไป ด้วยในหัวคิดพบนั้นท่าทางจะไม่เต็มเต็ง ทางชายหนุ่มเข้ามาถึงหน้าประวัติผู้ก่อตั้ง อันได้เขียนไว้อย่างละเอียด ถึงการกลับมาของท่านเลิศ หลังจากได้หายสาบสูญ เขาเข้ามาฟื้นฟูบริษัทสยามเทรดดิ้งอีกครั้ง โดยที่ไม่มีเชื้อสายผู้ก่อตั้งที่เหลือ ชายหนุ่มคิดย้อนเหตุการณ์พญานรสิงห์สายเลือดอากวย ไม่มีทายาทเช่นเดียวกับพวกตระกูลโทมัส ที่สูญสิ้นจากฝีมือพญาพรายน้ำ เป็นให้ไม่มีชื่อระบุ เช่นเดียวกับทิ้ง คงหายสาบสูญไปในเหตุการณ์สุดท้าย ชายหนุ่มลุกขึ้น เดินตรงไปที่ห้องกระจก อันมีรูปแขวนอยู่ เขาด้อมๆมองๆทำให้คนที่อยู่ข้างในถามขึ้น คุณมีธุระอะไร รีบๆเข้ามา อย่ายืนขวางประตู พบได้ยิน เสียงหญิงสาวคุ้นหูนี้ ไม่ผิดแน่ สอน เธอคือสอน พบหลงพรวดเข้าไปภายใน เห็นสอนจริงๆ เธอกำลังนั่งจัดการกับกองเอกสารที่อยู่ตรงหน้า พบน้ำตาคลอยิ้มกว้าง พูดขึ้นกับสอน สอนจริงๆด้วย ทว่าปฏิกิริยาของสอน ควรจะดีใจหรือปิติเช่นเดียวกับชายหนุ่ม กลับต่างออกไป เธอตกใจและงุนงง พูดกลับพบ ฉันชื่อสอน เรียกชื่อฉันถูกมันน่าดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ ท่าทางปฏิกิริยาที่เหมือนกับไม่รู้จักกันนี้ทำให้ชายหนุ่มชะงักคิดหาสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นพบถามต่อว่าเหตุใดสอนจึงจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้สอนงุนงงถามกับพบกลับ เหตุการณ์หมายถึงอะไร ชายหนุ่มชะงักนิ่ง ในจังหวะนี้เองสอนบอกกับพบว่า เลิกพูดอะไรแปลกๆคุณกับฉันต้องออกไปข้างนอก พบรีบถามออกไปไหน ทำให้สอนทำหน้ายับ นี่คุณเป็นเลขาของฉันภาษาอะไร ต้องให้ฉันบอกเองหรือยังไง ก็ไปพบหลวงตาคำไง ชายหนุ่มได้ยินก็รีบขอโทษขอโพยเอออตามน้ำ ขณะที่ขับรถให้กับสอนที่กำลังจัดการเรื่องงานพบเหลือบมองสอนอยู่เกือบตลอดและคิดในหัวว่าที่ผ่านๆมามันเป็นแค่ความฝันเหรอ แต่ทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจริงเกินไป มันไม่น่าจะเป็นแค่ความฝัน ขณะพบกำลังสับสนคิดไม่ตก หัวของเขาก็ดันคิดถึงวิชาอาคม ชายหนุ่มท่องวิชาอาคมที่จำได้ขึ้นใจ เริ่มจากเสริมแกร่งและดูปฏิกิริยา ทุกอย่างปกติไม่เปลี่ยนแปลง ต่อมากายาเหล็กซึ่งก็เช่นเดียวกัน และสุดท้ายกำบังกายามันซึ่งยังดูปกติ ในจังหวะที่พบท่องมนต์คาถาสามจบ สอนที่นั่งข้างๆก็พูดขึ้นมาพอดี คุณมีอะไรหรือเปล่าพูดจางึมงำมีอะไรก็พูดออกมา หญิงสาวพูดพร้อมกับหันมาทางพบ เช่นเดียวกับชายหนุ่มที่กำลังมองหน้าเธอ สีหน้าของสอนดูตกใจไม่น้อยเธอขยี้ตาและเห็นพบกำลังขับรถ สอนบ่นงึมงำ เมื่อกี้มันอะไรกัน ชายหนุ่มงุนงงในคำพูดของสอนส่วนหญิงสาวก็บ่นขึ้นมาอีก สงสัยจะพักผ่อนน้อยทำงานหนักเกินไป และแล้วทั้งคู่ก็มาถึงวัด ซึ่งหลวงตาคำกำลังเดินกวาดลานวัดอยู่ สอนนิมนต์หลวงตาไปยังศาลาตรงท่า ทำให้หลวงตาบอกกับสอน โยมไปรอก่อนอาตมาขอกวาดกองนี้ให้เสร็จก่อน เมื่อสอนไปแล้วพบที่กำลังหอบของทำบุญตามหลังโดนหลวงตาคำหยุดเอาไว้ ชายหนุ่มหันมาเห็นหลวงตาคำกำลังยิ้มก่อนที่แกจะพูดขึ้น การเดินทางคงจะเป็นไปได้ด้วยดี โยมได้ช่วยหลายชีวิตแก้ไขอดีตที่ผิดเพี้ยน ลมหายใจที่สิ้นสูญเป็นให้ไม่โดนฤทธิเดชเพชรนคราช ชายหนุ่มตาโตถามกับหลวงตาคำ หมายความว่าสิ่งที่ผ่านๆมาไม่ใช่แค่ความฝัน ว่าแต่หลวงตารู้เรื่องเพชรนคราชด้วยหรือครับ หลวงตาคำตอบทันที ทำไมจะไม่รู้ล่ะ โยมทิ้งเขาได้ฝากอาตมามาบอกกับโยม พบถามกับหลวงตาคำต่อแล้วลุงคมกับลุงสาเอ๊ะหรือลุงศรีล่ะครับ พระชราเล่าให้ฟัง ว่าลุงคมออกเดินทางกับลุงศรีตามหาโยมทิ้งเพื่ออยากเรียนรู้วิชา จากนั้นหลวงตาก็เล่าถึงลุงศรีต่อ สาเหตุที่มีสองชื่อมีสองวิญญาณในร่าง เดิมทีลุงศรีมีพี่น้องเป็นฝาแฝด และตายหลังจากเกิดมาได้ไม่นานไปคนหนึ่ง จึงทำให้แม่ของลุงศรีตั้งชื่อทั้งศรีและสาทำให้ทั้งสองใช้ร่างร่วมกัน โดยไม่รู้ว่าตกลงคนที่ตายเป็นลุงศรีหรือลุงสากันแน่ หลวงพ่อพูดจบแกค่อยๆวางไม้กวาดลงทำให้พบใช้จังหวะนี้ถาม ตนจะทำอย่างไรต่อ ในเมื่อทุกคนจำเรื่องราวอะไรไม่ได้ หลวงพ่อจึงยิ้มและตอบกลับ บางอย่างได้เปลี่ยนผัน นี่ถือเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี โยมลองเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง สิ้นคำหลวงพ่อชายหนุ่มก็เดินตรงไปที่ศาลาถามกับสอนที่กำลังนั่งมองแม่น้ำเจ้าพระยา คุณสอนครับ คุณสอนโสดไหมครับ หญิงสาวหันมองพบด้วยสีหน้างุนงงก่อนตอบ คุณพบ วันนี้คุณดูแปลกๆไม่สบายอะไรหรือเปล่าคะ ชายหนุ่มถามย้ำคำเดิม คุณสอนครับโสดไหมครับ ทำให้สอนถอนหายใจ <sighs> ฉันโสดแล้วคุณจะทำไม จบบริบูรณ์ ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามมาโดยตลอด จักรวาลพรานป่าเมืองลับแลทั้งหมดขอจบลงไว้ตรงนี้นะครับ หลังจากนี้ช่องจะทำเป็นการ์ตูน 3D และมีอีกช่องหนึ่งสำหรับเรื่องเล่า podcast รักท่านผู้ชมเสมอ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่